พันเอกโมอัมมาร์ กัดดาฟีเผด็จการแห่งลิเบีย ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปกครองประเทศกลุ่มอาหรับมายาวนานและด้วยบุคลิกลักษณะอันแปลกประหลาดโดดเด่นจะทำให้ผู้คนจดจำอดีตผู้นำลิเบียผู้นี้ได้ดี คนทั่วไปจดจำพันเอกโมอัมมาร์ กัดดาฟีในมุมของความเป็นคนพูดจาเปิดเผย ชอบวิพากษ์วิจารณ์ประเทศทางตะวันตก และมักใช้นโยบายการเมืองที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งตลอดช่วงเวลาที่ปกครองลิเบีย พันเอกกัดดาฟีขึ้นสู่อำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมื่ออายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีหลังรัฐประหารระบอบกษัตริย์ของลิเบีย พันเอกกัดดาฟีจัดตั้งระบบสังคม เศรษฐกิจและการเมืองขึ้นใหม่ภายใต้ชื่อ จามาฮีรียา ซึ่งหมายความว่ารัฐแห่งมวลชนในภาษาอาหรับิก เขาสรุปรวมปรัชญาการปกครองของเขาเองลงในหนังสือกรีนบุ๊กที่มีชื่อเสียงเขาปฏิเสธรัฐธรรมนูญแต่เชื่อในระบอบที่ประชาชนคือผู้บริหารประเทศและตนคือผู้นำ ภาพพจน์ของพันเอกกัดดาฟีบนเวทีโลกมัวหมองลงเนื่องจากความสัมพันธ์กับผู้ก่อการร้าย สหรัฐกล่าวหาว่าพันเอกกัดดาฟีมีส่วนในเหตุการณ์ระเบิดที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งในเยอรมนีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่อเมริกันเสียชีวิตสองคนรวมทั้งเหตุการณ์ระเบิดเครื่องบินของสายการบินแพนแอมที่เมืองล็อกเคอร์บี้สกอตแลนด์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบ คน พันเอกกัดดาฟีแสดงความรับผิดชอบในเหตุการณ์ดังกล่าวในอีก สิบห้า ปีต่อมาพร้อมกล่าวประณามการก่อการร้ายและปฏิเสธอาวุธทำลายล้างมวลชน มีผลให้สหรัฐยกเลิกมาตรการลงโทษลิเบียและยอมรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับลิเบียใหม่อีกครั้ง การปกครองของกัดดาฟีเริ่มคลี่คลายในปี สองพันสิบเอ็ด ระหว่างการลุกฮือของอาหรับสปริง เนื่องจากการประท้วงต่อต้านระบอบการปกครองของเขาปะทุขึ้นทั่วลิเบีย ความไม่สงบลุกลามอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ โดยกองกำลังฝ่ายค้านได้รับการสนับสนุนจากการโจมตีทางอากาศของ เอ็น เอ ที โอ ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กัดดาฟีถูกกองกำลังกบฏจับกุมและสังหารในเมืองซิตอ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาส่งผลให้การปกครองที่ครองอำนาจมา สี่สิบสอง ปีของเขาสิ้นสุดลง